ครับ มาดูกันข้อที่ สิบเก้า นะครับ ข้อนี้เป็นข้ออ่าเป็นตัวอย่างในหนังสือนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีที่เอามาเช็คกันครับว่า เดี๋ยวข้อนี้จะมีวิธีการทำอยู่ สอง แบบนะครับ โดยเราจะเช็คกันก่อนว่าทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าไอ้โมเมนต์รอบจุด O สลับ สาม มิตินั้นเกิดจาก R cross กันกับ F นะครับ R cross กันกับ F ทุกตัวนี่เป็นเวกเตอร์หมด บางทีถ้าผมลืมเขียนหัวให้นะครับ เพราะว่าในตัวที่ผมใช้เป็น reference เนี่ยเขาใช้เป็นตัวหนานะครับ บางทีผมก็ลืมเขียนหัวให้ก็อย่าเพิ่งด่าด่ากันนะครับผม โอเคครับ ผมก็เลยบอกว่าไอ้ตัวที่มันสำคัญคือฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามี line of action คือแนวแรงเนี่ยคุณครับ เราสามารถหาโมเมนต์เอาจุดไหนก็ได้เป็น arm ครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าพยายามหาตัวนี้ฮะ นี่ให้เป็น อาร์ เอ ครับ ส่วนนี่ครับ ส่วนนี่นั้นจากนี่ถึงนี่จุด B ฮะ ให้เป็น อาร์ บี ฮะ เดี๋ยวผมขอเขียนตัวนี้ชัดๆสักนิดนึง เพราะว่าเอาขึ้นมาจอแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับ สี่กับ สิบสอง นะฮะ อันนี้ สองกิโลสิบสอง อันนี้อาจจะพอชัดแล้ว โอเคครับ ไปเขียนย้ำแล้วก็ อ่าสี่นะครับ โอเคครับ ทุกท่านครับ ผมก็เลยพยายามชี้ให้ชัดว่า ถ้าเกิดมาในลักษณะอย่างนี้ครับ หารหา อาร์ เอ กับ อาร์ บี นั้น R อาร์ เอ กับ อาร์ บี นั้นก็คงจะเริ่มชัดแล้วล่ะ เพราะว่าเราบอกว่าการหาโมเมนต์นั้น อย่าลืมนะ คุณสลับกันไม่ได้นะอะสลับกันไม่ได้นะสลับสามมิติ เพราะการ cross vector นะครับ มันสลับกันไม่ได้ ไม่มีคุณสมบัติการสลับกัน เพราะฉะนั้นเขียนให้ชัด ผมจะใช้เวลาสักครู่นะครับ หา อาร์ เอ ก่อน อันดับแรก อาร์ เอ ครับ การหา position vector หายังไง เอาจุดปลายลบจุดต้น จุดต้นพอดีเลยอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ครับ ดังนั้นก็เป็นจุดปลายนี่อยู่ในแกน z นะครับ i ไม่มี j ไม่มี มีตัว z อย่างเดียว ก็คือ สิบสอง เค ครับ เมตรครับ ได้ออกมาแล้วครับ นี่คือตัวแรกครับ ตัวต่อมาคือ F ครับ แรง F ครับ เราจะสามารถเขียนในรูปแบบที่เป็น Cartesian vector ได้อย่างไรครับ ทุกท่านครับ อ่า เราก็เลยเริ่มมาดู ขอโทษไม่ตกนะครับไม่ตกอ่าบางคนตกใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสุดเสร็จข้อนี้เดี๋ยวจะ fix ใหม่นะครับ โอเค <laughs> ขี้เกียจตัดวิดีโอนะครับ ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ ทุกท่านครับ ผมก็เลยบอกว่า F เนี่ย แรง F เกิดจากขนาดของเขาไปคูณอยู่กับ unit vector ไอตัว unit vector ก็คือเป็น unit vector เอ บี ฮะ เพราะมันกำลังเคลื่อนที่จาก A ไปที่ B จาก A ไปที่ B ครับ จุดปลายลบจุดต้นจำได้ไหมเนาะจุดปลายลบจุดต้น ถ้าคนไหนจำมานี้ไม่ได้นะฮะ ต้องไปหาแรงในสามมิติในบทที่สองก่อนนะครับ เอาให้ชัดเอาให้ชัวร์ ถ้าคนไหนได้แล้วเนี่ย ก็ไปกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อเลย อยู่ตัวนี้ครับมันคือ สอง กิโลนิวตันครับ และไปคูณอยู่กับ unit vector unit vector ก็คือ position vector นะครับอ่าหารด้วยขนาดของเขา จุดปลายลบจุดต้นจุดแรกมาเลยฮะ เอา i ครับ i จุดปลายลบจุดต้น จุดปลายครับ ค่า x ออกมาเนี่ยวัดออกมาคือบวก สี่ จุดต้นเป็น ศูนย์ เป็น สี่ ไอ นะครับ ทุกท่านครับ เพราะตัวนี้นะฮะ นี่คือจุดต้นนะครับ นี่คือจุดปลาย ไปที่ component ในแนวแกน J ครับ จุดปลายครับ วัดออกมาเป็นบวกบวก สิบสอง ครับ อ่า จุดต้นนะครับของหางตัวลูกศรอยู่ใน component แนวแกน Z ไม่มีไม่มี y นะครับ เลยกลายออกมาเป็น สิบสอง เจ ครับ แล้วก็ไปดูฮะจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายครับอยู่ในระนาบ x y ครับอยู่ในระนาบ x y ไม่มีค่าของ z นะครับ หรือแนวแกน z แต่จุดต้นครับออกมาเป็นบวก สิบสอง ครับ ศูนย์ ลบกับ สิบสอง เลยออกมาเป็นลบ สิบสอง เค ครับทุกท่านอาใส่หมวกนิดนึง แล้วก็หารด้วย root ครับ สี่กำลังสองบวก สิบสองกำลังสองบวกลบ สิบสอง ทั้งหมดกำลังสองนะ อันนี้จำได้ไหมมันคือนะครับ มันคือ position vector หารด้วยขนาดของมัน ก็จะได้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีนะครับที่มีขนาดเท่ากับ หนึ่ง แต่มีทิศทางตามแนวของ F นั่นเอง โอเคครับ เพราะฉะนั้นครับ ทุกท่านก็ได้ออกมาว่า ไอแรง F เนี่ยมันมีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันเอาสองไปคูณนะนะ อันนี้น่าจะเซียนแล้วนะฮะ ผมเอามาทวนอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด i ครับ แล้วก็ไปบวกครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก j ครับ แล้วก็ไปบวกครับ และอ่าแล้วก็ไปลบเนาะติดลบนะครับ ติดลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก เค ครับ หน่วยออกมาเป็นนิวตันครับทุกท่านครับ อันนี้สำคัญนะครับ บางคนเจอเรื่องนี้ทำตั้งแต่นี่ไม่ได้เลยนะฮะแสดงว่ามีปัญหาที่บทที่สองนะครับ มาดูเนื้อหาของเราดีกว่าครับ เราบอกว่าผมอยากหาโมเมนต์รอบจุด O ดังนั้น M รอบจุด O ก็คือโมเมนต์อาร์มครับ อาร์ เอ ครับ และก็ไป cross ครับกับ F ครับ เราบอกว่าทุกท่านจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่แต่ขอนำเสนอวิธีที่เป็นในรูปแบบการต่อแถวต่อหลัก ต่อแถวต่อหลักนะครับ ต่อแถวต่อหลักยังไงดี เราก็บอกว่า อันนี้ไง I J K นะครับ แล้วก็ I นะครับ แล้วก็ J อย่าลืมนะครับว่า อย่าลืมนะครับว่า เอาตัวแรกขึ้นก่อน ตัวแรกนั้นคือตัว F นะครับอ่าคือตัว อาร์ เอ ห้ามสลับกันนะ ห้ามสลับกันนะครับ ตัวแรกคือตัว อาร์ เอ ครับ ออกมามีแค่ตัว K อย่างเดียว นี่ก็กลายเป็น ศูนย์ เป็น ศูนย์ ครับ และก็เป็น สิบสองครับต่อมาก็ ศูนย์ ออกมาเป็น ศูนย์ ครับ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาคือ F ครับ มีทุกตัวเลยก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด ครับ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด อ่ะผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกัน ขออนุญาตเขียนใหม่นะครับ ขออนุญาตเขียนใหม่ โอเคครับ ก็ทุกท่านออกมาเป็น I นะครับ I J K แล้วก็ I นะครับ แล้วก็ J ออกมาตัวนี้ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สิบสอง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ อันนี้คือ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด ครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก ลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด หนึ่งจุดสามเจ็ดหก ครับ โอเคครับ ขออภัย ขออภัยนะครับ โอเค เสียบให้ทั้งหมด พุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้น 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 และก็พุ่งลง ตามที่เราพิจารณากัน ทุกท่านครับ พอทุกท่านพิจารณาเสร็จปั๊บ ทุกท่านก็จะรู้ว่า เอ๊ะนะครับ พยายามเขียนให้ถูกนะครับ พยายามเขียนให้ถูกนะครับ พยายามเขียนให้ถูกนะ นะครับ ทุกท่านครับ ก็คูณขึ้น คูณลง คูณขึ้น คูณลง มันก็จะมีตัวเดียวละฮะ ที่เราสามารถหาคำตอบได้ เพราะมันก็จะมีอยู่แถวเดียวที่เราสามารถหาคำตอบได้นะครับ โอเคครับ เราก็เริ่มกันเลยแล้วกัน ไปดูตัวแรกครับ ไปดู component ในตัวแกน i นะครับ component แนวแกน i คูณนะครับ คูณออกมาก็กลายเป็น ศูนย์ ครับ ศูนย์ ไปคูณอยู่กับนะครับ ไปคูณอยู่กับลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก นะครับ ลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก เอาเส้นนี้ก่อนนะครับ ศูนย์ คูณกับลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวข้อนี้ผมจะพาทำนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยผมจะข้ามๆนะครับผม อ่า ศูนย์ และก็คูณขึ้นครับ คูณขึ้นที่ผ่านใน component แนวแกน i ก็ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก คูณอยู่กับ สิบสอง ครับ ก็กลายเป็นคูณขึ้นออกมาเป็นลบครับ ออกมาก็กลายเป็น สิบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก ครับ คูณอยู่กับ สิบสอง อันนี้คือ component ในแนวแกน i ครับทุกท่านครับ บางคนจะชอบเขียนขึ้น อ่า เอาชอบเขียนลงมาก่อนทั้งหมด แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นลงทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเขียนในลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าแยก i แยก j แล้วค่อยมาดูว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงนะครับ อ่า แล้วก็ครับ แล้วก็ไปนะครับ ไปทำยังไงกับตัวต่อมาก็คือใน component ในแนวแกน j นะครับทุกท่านครับ component แนวแกน j ครับ ก็มาดูครับ component แนวแกน j ก็มี สิบสอง ฮะ กับ ศูนย์จุดสี่ห้าแปด ครับ สิบสอง กับ ศูนย์จุดสี่ห้าแปด นะครับ ครับ แล้วก็ไปดูใน component ในแนวแกน j นะครับ อ่า คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ไปบวกกับครับ component ในแนวแกน j ครับทุกท่านครับ ก็บอกว่าออกมานะครับ เอาตัวเป็นบวกก่อนครับ ป้วงนะครับ ก็เป็น สิบสอง ครับ คูณ ศูน ศูนย์จุดสี่ห้าแปด นะครับ แล้วก็ไปลบครับ ไปลบกับตัวไหนนะครับ ดูที่ผ่านตัว J ฮะ ก็คือลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก คูณศูนย์นะครับ ยังไงก็ได้ศูนย์อยู่แล้วขออนุญาตไม่เขียนนะครับ อ่า ออกมาเป็น J ครับ ตัวออกมาครับ ก็ไปบวกใน component ในแนวแกน K ครับ ตัวแกน K มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูตัวแรกครับ คูณลงนะครับ คูณลงเป็นบวกนะครับ K คูณศูนย์ คูณตัวนี้ออกมาศูนย์ครับ ไปลบครับ คูณขึ้นครับ คูณขึ้นก็ตัวนี้นะครับ คูณขึ้นก็ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด คูณศูนย์ คูณ K ฮะ ออกมาก็ได้ศูนย์ครับ ดังนั้นใน component แนวแกน K มาเป็นศูนย์ โมเมนต์ครับ ออกมาเลยกลายเป็นครับผม ออกมาเลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกท่านครับ มันเลยออกมากลายเป็นครับ โมเมนต์รอบจุด O นะครับ มีค่าออกมาเท่ากับลบ สิบหกจุดห้า นะครับ I แล้วก็ไปบวกครับกับ ห้าจุดห้าหนึ่ง J ครับทุกท่านครับ ได้ออกมาเป็นโมเมนต์ในลักษณะอย่างนี้ครับ อ่า ได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยในกรณีอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะคล่องเลยนะ แล้วแต่ step ใคร step มันนะครับ และแต่ความมองภาพออกและความทำโจทย์มาเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อแถวต่อหลักนะครับ ก็อ่า คูณขึ้นคูณลงเนี่ยอย่าลืมเครื่องหมายนะครับ อย่าลืมเครื่องหมาย และเอามาใส่เนี่ยนะครับ เห็นไหมเอามาใส่เนี่ยเอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับ เอาเครื่องหมายมาด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะผิดกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามีเครื่องคิดเลขดีๆแล้วเนี่ย อ่า เครื่องคิดเลขดีๆแล้วก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ โอเคครับ ทุกท่านครับ ไปดูกันต่อครับคราวนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ผมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ผมจะใช้เพื่อทำการพิสูจน์ว่าการหาโมเมนต์คุณจะใช้ arm ในลักษณะเป็น อาร์ เอ หรือ อาร์ บี ก็แล้วแต่ เป็นลักษณะที่ระยะจากไอ้จุดหมุนที่เราต้องการที่เราต้องการ take moment ไปถึงแนวแรงเนี่ย โมเมนต์ออกมาจะต้องมีค่าเท่ากัน ดังนั้นผมบอกว่า อาร์ บี ของผมเนี่ยนะครับ อาร์ บี เนี่ย อาร์ บี อาร์ บี อาร์ บี ออกมาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สี่ ไอ ครับ สี่ ไอ ไปบวกกับ สิบสอง เจ ครับทุกท่านครับ ถ้าทุกท่านเนี่ยอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นจริงหรือเปล่า ไอ้โมเมนต์รอบจุด O มีค่าเท่ากับ อาร์ บี ไป cross กันกับตัว F หรือเปล่า ค่าออกมาจะเท่ากันหรือเปล่าครับทุกท่านครับ ก็นะครับ ก็ทุกท่านก็ตั้งนะครับ ตั้งนะนะครับ โอเค ก็บอกเป็น I J K ครับ ออกมาตัวนี้ก็เป็น สี่ ครับ สิบสอง ศูนย์ ครับ ตัวแรง F ก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด ครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก ครับ ลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดหก ก็ต่อออกมาสักหน่อยครับ I J ครับ แล้วก็เป็น สี่ กับ สิบสอง ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ห้าแปดแปด แล้วก็ หนึ่ง จุดสามเจ็ดหก ฮะ แล้วก็คูณขึ้นคูณลงพยายามทำนะครับ พยายามทำเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าทุกท่านพยายามทำออกมาเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ทำถูกเนี่ย ค่าโมเมนต์ของมันเนี่ยจะออกมาเท่ากันนะครับ ค่าโมเมนต์ของมันจะออกมาเท่ากัน โอเคนะครับ ดังนั้นครับ อยากให้ไปลองทำดูนะครับ อยากให้ไปลองทำดู แล้วก็เหยียบเรื่องการหานะครับ การหาผลของการ cross vector นี่ให้มิดนะครับ พยายามทำให้แม่น เดี๋ยวในลำดับต่อไปเนี่ยไอ้คูณขึ้นคูณลงเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตข้ามนะครับ เพื่อให้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมันเป็นคณิตศาสตร์ที่ไม่ค่อยยากมาก แล้วก็จะมีไอตัวคำตอบอย่างนี้ออกมาให้นะครับ แล้วก็ผมจะไปเน้นที่บริเวณนี้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วไอเนี่ยไอเนี่ยเราไม่ค่อยพลาดเนื่องจากเราทำมาบ่อยในรูปแบบที่เป็นทั้งแคลคูลัสนะครับ แล้วก็เป็นทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐาน แต่ตัวสำคัญเนี่ยเรามักจะพลาดกันตรงนี้นะครับสำหรับโมเมนต์ในสามมิติทำเลยครับทุกท่านครับ เพราะว่านี่เป็นบทสุดท้ายของสามมิติแล้วนะครับอ่านี่เป็นบทสุดท้าย นี่บทนี้กับบทหน้าเนี่ยนี่คือสองบทสุดท้ายของตัวที่สามมิติ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันพิจารณานะครับ เดี๋ยวบางข้อนะครับ ถ้าข้อไหนมีศูนย์เยอะอย่างเงี้ยนะครับ มีศูนย์เยอะอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะทำ cross vector ออกมาให้ดู แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยทำนะครับ เนื่องจากมันจะทำให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะ แล้วก็พวกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วไปเจอกันข้อต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าพอมีเวลาเนี่ย พอมีเวลาเนี่ย ผมอยากให้แก้สมการตรงนี้ให้เสร็จนะครับ และไปเช็คกันว่ามันมีค่าเท่ากับตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าไอ้โมเมนต์นะครับ โมเมนต์ที่คิดออกมาจากแขนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นณจุดไหน arm ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ หรือ อาร์ บี แต่ถ้าอยู่ใน line of action ของแรงเนี่ย มันมีค่าออกมาเท่ากันครับทุกท่านครับ แล้วไปเจอกันในข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ